จัดมาให้อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหารถตู้เกียร์ออโต้เบาะหนัง VIP แต่ง V จัดเต็มแอร์ไมโครบัสเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะคันนี้ได้เกียร์ออโต้กับ Toyota Commuter เครื่อง 3.0 GL ปี 2017 กับค่างวดอยู่เพียงแค่ 10,000 กว่าบาทเท่านั้นจัดง่ายออกง่ายจัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจัดรถตู้เข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหาเกียร์ออโต้แต่ง V จัดเต็มคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ สภาพสวยทั้งภายนอกและภายใน ได้ส่วนของตัวสภาพตัวรถพร้อมวิ่งงานเลย ใครสนใจเดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดคลิปนี้ทั้งภายนอกและภายในตัวรถกันเลยค่ะ และนี่ก็คือสภาพตัวรถตู้ที่แป๊บจะพามาชมวันนี้เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะเอาไปวิ่งงานหรือใช้ส่วนตัวใช้ในครอบครัว ได้หมดเลยตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ใช้งานได้ง่ายปี 2017 นะคะ ตัวน้องเป็นเครื่อง 3.0 เลยตัวนี้นะคะ แต่ง V จัดเต็มให้ด้วย เดี๋ยวเราตามมาชมรายละเอียดด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยนะคะสำหรับคนนี้นะคะก็จะได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าโครเมียมนะคะสองชั้นสวยๆนะคะ มาพร้อมกับโลโก้โครเมียมนะคะของ Toyota อยู่จุดกลางของตัวรถ มาพร้อมกับตัวไฟหน้าฮาโลเจนนะคะตัวนี้สภาพกรอบไฟหน้าสวยเดิมนะลูกค้าจ๋าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว ไม่มีคราบเหลืองนะคะ และที่สำคัญตัวนี้ก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สีตัวรถเป็นสีเทาเดิมๆเลยค่ะลูกค้า นี่สวยงามมาก สภาพด้านข้างของตัวรถนะสวยเดิม รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไมล์รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะ2 ปีลูกค้าจ๋าตัวเจอรับซื้อคืนแน่นอนนะลูกค้าจ๋าใครอยากได้รถสวยๆพร้อมวิ่งงานจัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ มาจัดคันนี้เลยนะคะ รถสวยพร้อมใช้งานเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวล้อกันก่อนเลยสำหรับคันนี้รับให้ล้อเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นล้อเดิมโรงงานจัดยางให้นะยางใหม่ทั้ง 4 เส้น สภาพสวยๆ ตัวนี้ได้ตัวยาง 205/70 R15 นะคะ ตัวน้องได้ยางปีใหม่นะ สภาพพร้อมใช้งานดอกยางหนาร่องลึก ด้านบนก็จะมาพร้อมกับนี่เลยนะคะ กระจกนะคะดำตัดกับสีตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะตกแต่งด้วยคิ้วกันสาดมาให้ทั้งสองฝั่งนะทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นกระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้าเบ้ามือจับสีดำเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดด้านในของตัวน้องกันก่อนเลย อันนี้มารีวิวให้ชมน้องเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ สภาพด้านในก็จะคุมโทนด้วยตัวเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้าจ๋านี่สวยๆเลยแอร์ไมโครบัสมาให้แบบจัดเต็มอ่ะเดี๋ยวมาชมในส่วนของรายละเอียดตัวน็อตกันบ้างนะคะ ตัวนี้น็อตสวยเดิมลูกค้าจ๋าให้ชมรายละเอียดแบบขออนุญาตแกะเม็ดอาร์คให้ชม แข็งนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋านี่เม็ดอาร์คกลมสวย ให้ดูกันเลย นี่ เม็ดอาร์ตคมชัดนะคะ ให้เห็นกันแบบชัดๆเลยลูกค้า นี่ ใครสนใจนะ ตัวรถตู้เข้ามาชมดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงซอกภายในกันบ้างลูกค้าจ๋า ในส่วนของรายละเอียด ตัวรถนะด้านในก็เช่นเดียวกันสวยเดิมนะลูกค้าจ๋ารถไม่มีรอยเปลี่ยนนะหรือว่ารอยถอดมาในส่วนของตัว แผงประตูนะคะ ตัวนี้ สีดำสวยๆนะคะ กระจกปรับด้วยไฟฟ้าตัวนี้มีม่าน บังแดดมาให้เรียบร้อย นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเติมเชื้อเพลิงนะคะ ตัวนี้ประตูนะระบบดูดไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วย ไม่ต้องปิดแรงๆนะลูกค้าจ๋าตัวนี้ มาชมที่ด้านในของตัวน้องกันบ้างนะคะ ตัวนี้ เป็นเบาะหนัง VIP ขนาดใหญ่นะคะคุมโทนด้วยโทนสีดำค่ะลูกค้า นี่สามแถวสวยๆตัวเบาะไม่มีร่องรอยการฉีกขาดหรือว่ารอยชำรุดนะคะสำหรับตัวน้อง ด้านบนแต่ง V จัดเต็มมาให้นะคะมีแอร์ไมโครบัสมีหน้าจอตอนกลางด้านหลังของผู้โดยสารมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะนี่ สภาพสวยเดิมมากๆ ลูกค้าจ๋า แสงสีเสียงตัวแอร์ต่างๆนะคะ บอกได้เลยว่าพร้อมแน่นอนคันนี้นะคะ อาซิงอาซองร้องเพลงในรถก็ยังได้นะคะ มีตัวสวิตช์ตัวปลั๊กไฟมาให้ด้วยนะคะนี่ มีตัวสวิตช์ปลั๊กไฟมาให้นะคะ ช่องเสียบต่างๆ ก็มีมาให้ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวเคาน์เตอร์นะคะ ด้านหน้ามาให้สามารถ turn ของวางของได้วางแก้วน้ำได้ต่างๆ เลยนะคะ ทั้งดับเพลิงต่างๆ ก็มีมาให้พร้อมนะคะ ตัวนี้ค้อนทุบกระจกต่างๆ เราก็มีมาให้เรียกได้ว่าคันนี้แต่งวีจัดเต็มนะสภาพพร้อมใช้งานกันเลยนะคะ สำหรับตัวรถด้านบนนะคะ ตัวน็อตให้ดูถึงความเดิม เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ สวยเดิมสติกเกอร์ มีมาให้เห็นแบบเด่นชัดนะคะ ตัวนี้นี่ สวยๆ เดี๋ยวให้ชมกันอีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของตัวประตูบานเลื่อนกันบ้าง ตัวนี้ ประตูบานเลื่อนของเรานะทำแบบระบบดูดนะ ปิดเบาๆก็ได้ลูกค้าจ๋านี่ปิดเบาๆก็ได้นะ มันจะล็อกแบบ นี่เขาจะล็อกเองนะคะ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะ ทุกบานเลยลูกค้า กระจกเดิมทุกบานนะคะ มีม่านบังแดดมาให้ ทางออกฉุกเฉินก็มีมาให้นะคะ ฝั่งซ้ายของตัวรถ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันบ้างค่ะลูกค้า ตัวนี้มาพร้อมกับตัวด้านหลังมีกล้องมองหลังมาให้ แล้วก็มีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะมาให้อีก 4 ตำแหน่งด้วยนะคะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลยตัวนี้ นี่ตัวกรอบไฟต่างๆ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวา สติกเกอร์นะคะ commuter อักษรโครเมียมด้านหลังของ Toyota ก็มีมาให้กระจกเดิมจากศูนย์ Toyota ในส่วนของด้านหลังก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้กระจกไล่ฝ้านะคะ ตัวกระจกมองหลังก็ยังคงสภาพสวยเดิมไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเดี๋ยวแป๊บให้ชมด้านหลังกันบ้าง เปิดให้ชมนะคะสภาพด้านหลังของตัวน้องน้องเพิ่งเข้ามานะลูกค้าจ๋า ตัวนี้นี่ด้านหลังนะคะก็จะมีในส่วนของตัว ทางออกด้านหลังนะคะมาให้พร้อมเลยนะเรียกได้ว่าระบบ safety ระบบความปลอดภัยมีมาให้แบบครบครันนะคะตัวนี้ เบาะหนัง VIP สภาพสวยๆ 12 ที่นั่งแต่ง V จัดเต็มมาให้ ใครสนใจคันนี้ต้องรีบเลยนะคะรีบมาจับจองกับน้องแป๊บได้เลยดูคลิปนี้ปั๊บรีบจองมาเลยนะคะก่อนใครๆด้านหลังก็มีพื้นที่นะคะในการวางอุปกรณ์สัมภาระกระเป๋าเดินทางของผู้โดยสารต่างๆได้นะคะตัวนี้ เดี๋ยวมาดูความเดิมของตัวน็อตกันบ้างนะตัวนี้ ตัวน็อตต่างๆนะคะ สภาพยังคงสวย ตัวนี้เม็ดอาร์คต่างๆนะคะก็ยังเดิมๆ ตัวน็อต ฝาท้ายด้านบนนะคะให้เห็นถึงความเดิมตัวนี้ นี่ รถสวยนะคะ รถสวยนะคะลูกค้าจ๋านี่ ตัวโช้คก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ 3-4 กิโลเลยตัวนี้ ให้ดูนะคะตัวน็อตกันบ้าง นี่ด้านหลังนะคะตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวม่านบังแดดด้านหลังมาให้ตัวลำโพงมาให้4ตำแหน่งด้วยนะคะม่านบังแดดทุกที่นั่งนะคะแอร์ก็มีมาให้ทุกจุดนะคะด้านบนสภาพสวยๆเลยลูกค้าจ๋า แต่ง V ต้องจัดแล้วนะคะใครอยากได้รถแต่ง V เกียร์ออโต้ต้องจัดคันนี้เลยไม่ควรพลาดนะด้านหลังก็หุ้มด้านหลังมาอย่างดีเลยนะสีดำสวยๆ เดี๋ยวเราปิดกันต่อเลยนะคะเดี๋ยวพามาชมรายละเอียดด้านข้างแล้วก็ด้านในตัวรถกันบ้าง นี่นะคะ สำหรับด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวากันบ้างนะคะตัวรถก็ยังคง body สวยเดิมนะคะลูกค้า สันคนเหลี่ยมต่างๆยังคงสวยเดิมนะคะเม็ดอาร์คด้านหลัง ก็มีมาให้เห็นแบบเด่นชัดตัวกระจกนะคะจากศูนย์โตโยต้ามาให้ กระจกจากศูนย์โตโยต้ามาทุกบานเลยนะคะตัวนี้ทางออกฉุกเฉินก็มีมาให้ครบนะคะทั้งสองฝั่ง นี่ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านในของตัวน้องกันบ้างตัวนี้นะคะตรงแผงประตูนะคะแผงประตูเดิมๆเลย ตัวนี้กระจกปรับด้วยไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะออโต้เซ็นทรัลล็อกต่างๆมาดูส่วนของตัวด้านในตรงแผงประตูตัวน็อตกันนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนนะคะในส่วนของตัวบานประตูมา สวยเดิมสติกเกอร์ต่างๆก็มีมาให้ครบนะคะ รายละเอียดเดี๋ยวให้ชมในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันต่อขออนุญาตแกะ นะคะนี่ให้ชมรายละเอียดเม็ดอาร์คนะคะเรียงตัวกันสวยงามมากๆสวยเดิมนะคะเรียงตัวกัน ให้รู้ถึงว่ารถไม่มีโดนมานะคะตัวนี้มาพร้อมกับตัวกุญแจรีโมทมีมาให้นะคะ พวงมาลัยนะคะตัวนี้มี SRS Airbag คู่หน้านะ ตัวนี้ ใครสนใจนะรายละเอียดตัวรถเข้ามาชมคลิปนี้ได้ ตัวนี้หน้าจอระบบทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธได้ ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้นะฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆ ใช้งานได้ปกติ แอร์ต่างๆนะคะ ก็สามารถปรับได้เลยตัวนี้ แล้วก็มีถังดับเพลิงมาให้ด้วยนะคะ ตัวเบาะก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะตัวนี้ให้ดูสวยดูแลรักษาได้ง่ายด้วย มีเก้าอี้เสริมตอนกลางมาให้ด้วยนะระหว่างคนขับกับผู้โดยสารด้านหน้า เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดด้านหน้าของตัวรถกันบ้างนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านหน้า สำหรับตัวด้านหน้านะคะ ของตัวน้องก็ยังคงสภาพสวยเดิมลูกค้าจ๋า นี่ ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมนะคะ ด้านบนก็เช่นเดียวกัน ฝากระโปรงเดิมมีตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะ สติกเกอร์ต่างๆมีมาให้ครบ ตัวน็อตนะคะนี่ ให้เห็นกันแบบชัดๆเลยลูกค้า ด้านในซีลเดิมนะคะ ตัวนี้มอกตรวจเช็คได้นะคะแต้มสีมีมาให้ก่อนออกรถมีการตรวจเช็ครถนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ตรวจเช็คหม้อแบตเตอรี่ต่างๆ ให้ด้วยนะคะ จากช่างชำนาญการมากกว่า 30 รายการนะคะ ใครที่สนใจคันนี้เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับใครที่กำลังตามหานะคะเจ้ารถตู้เกียร์ออโต้แต่งวีจัดเต็มคันนี้นะคะเดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้ง ตัวนี้เป็น Toyota Commuter เครื่อง 3.0 GL นะคะ ปี 2017 แต่ง V จัดเต็ม แอร์ไมโครบัสนะคะ ตัวนี้เกียร์ออโต้ค่าตัวน้องอยู่เพียงแค่ 89,000 เท่านั้น ผ่อนค่างวดอยู่เพียง 10,000 กว่าบาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ป้ายขาว ป้ายฟ้า ป้ายเหลืองได้นะคะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก ใครอยากได้รถตู้ไปวิ่งงานมาจัดคันนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋ารถพร้อมนะคะ สภาพพร้อมนะคะ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามแป๊บมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0611786999 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลย ใครสนใจคันนี้น้องเพิ่งเข้ามารีบติดต่อน้องแป๊บด่วนๆเลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้น้องแป๊บด้วยนะคะ บ๊ายบาย